ครับ มีคน request เล่นเรโดก็โอ๊ต ทุกฟอร์มเหมือนกัน ไปเลย ฟอร์มไหนครับพี่ ฟอร์มแดงสิครับ ร่างก็เป็นร่างแดง มาสุ่มครับ โอ้ย ดานโบส เอาของคิบะเลยเหรอ โอ้โห จะจะจะยากจะง่ายเลย โอเค มาฟอร์มแดงสู้ฟอร์มแดงก่อน ฟัน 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 เปลี่ยนฟอร์ม นี่ นี่ เปลี่ยนฟอร์ม นี่ เออ เออ นี่ นี่ เปลี่ยน เอาเปลี่ยนฟอร์ม เปลี่ยนฟอร์มเหรอ เออ เปลี่ยนฟอร์มเหรอฮะ เปลี่ยนมั่ง เอ้ย เปลี่ยนฟอร์ม นี่ นี่ นี่ที มา ห้ามไม่ตาย อ๋อ ใช้มั่งมา เดี๋ยวใช้ตัวอะไร ใช้ ใช้สูตรนะฮะ มา อ่า ปิดเลยชนะเลยดิโล เอาละ ฮ่า ไปตอนฉัน ฮอต ทู เฮ้ย นี่ แล้วก็นี่ เออ โอ๊ตบอกกูไปแล้ว นี่ ฉันนี่แหละ เดโด มา ราวทูฮะ เปลี่ยนฟอร์ม มา เดินออกมาแล้ว ฟัน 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 เดี๋ยวจะมึงสิ นี่ นี่ ยิง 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 นี่ นี่เลย ยิง ยิง มา พี่จัดการเลย ได้เลยน้อง มา เฮ้ย กดผิด ลงล่าง ขึ้นบน เรียบร้อยครับ ผมใช้ฮะ อ่า เอาไปกินอีก ถอยไปตามฉัน ฮอตทู นี่นะ แล้วก็ยี่นะ อ่า เสร็จแล้ว ใช่ละ เดโด เออพวกเรากลับกัน โอเคพี่ โอเคฮะ
どのキャラクターにするんだ？
มีคนเล่นมัด มีคนให้พี่เล่นอีกคนหนึ่ง ไฟเหรอ
俺には夢はない。
ร่างไหน
守ることはできる。
เอาคู่พี่ เป็นคู่เลยเหรอ หาคู่เอาคู่
誰で戦うんだ？
คู่กันก็คือ ไคสะนั่นเอง
いい組。